นิทานเรื่องค่าของคน ยังมีศิษย์เซนผู้หนึ่ง เฝ้าพร่ำถามอาจารย์เซนทุกวันว่า สิ่งใดคือคุณค่าที่แท้จริงของคนเรา วันหนึ่ง อาจารย์เซนเดินออกมาจากห้อง พร้อมกับก้อนหินหนึ่งก้อน จากนั้นเอ่ยกับศิษย์เจ้าปัญหาว่า เจ้าจงเอาก้อนหินก้อนนี้ไปเร่ขายยังท้องตลาด แต่ไม่จำเป็นต้องขายออกไปจริงๆ เพียงแค่ทำให้มีผู้มาแสดงราคาขอซื้อ ก็เพียงพอแล้ว ลองดูซิว่า ตลาดจะให้ราคาของก้อนหินก้อนนี้เท่าไหร่ ศิษย์เซนนำก้อนหินไปเร่ขายยังท้องตลาด มีคนเห็นว่าหินก้อนนี้ทั้งใหญ่และเรียบสวย จึงให้ราคา2ตำลึง อีกผู้หนึ่งเห็นว่าหินก้อนนี้น่าจะนำไปทำเป็นลูกกลิ้ง หรือลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักได้อย่างดี จึงให้ราคาถึง10ตำลึง หลังจากนั้นแม้ว่าจะมีผู้แวะเวียนเข้ามาชมดูก้อนหินมากมาย แต่ราคาที่สูงที่สุดที่ได้จากท้องตลาดคือ10ตำลึง เมื่อศิษย์เซนนำก้อนหินกลับมายังวัด ก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่ตนเร่ขายก้อนหินธรรมดาธรรมดา จนได้ราคาถึง10ตำลึง ให้อาจารย์ฟังด้วยความยินดียิ่ง เมื่อฟังจบ อาจารย์เซนเพียงแค่กล่าวว่า เจ้าจงนำหินก้อนนี้ไปเร่ขายอีกครั้ง ยังตลาดค้าทอง ศิษย์เซนจึงเดินทางไปยังตลาดค้าทอง จากนั้นนำก้อนหินออกมาเร่ขาย คราวนี้เพียงแค่เริ่มต้น ก็มีผู้เสนอราคาก้อนหินถึง 1,000 ตำลึง จากนั้นราคาก็ขึ้นมาเป็น 10,000 ตำลึง และสุดท้ายจบลงที่ราคา 10,000 ตำลึง เมื่อศิษย์เซนเห็นผลลัพธ์เกินความคาดหมายถึงเพียงนั้น จึงรีบกลับมารายงานอาจารย์เซน ทว่าอาจารย์เซนเพียงกล่าวว่า พรุ่งนี้เจ้าจงนำก้อนหินก้อนนี้ไปเร่ขายยังตลาดค้าเพชรพลอย ซึ่งเป็นตลาดระดับสูงที่สุดดู เมื่อศิษย์เซนนำก้อนหินไปเร่ขายตามคำสั่งของอาจารย์ พบว่าราคาของก้อนหินขึ้นพรวดพราดไปเรื่อยๆ จาก 10,000 ตำลึง 20,000 ตำลึง 30,000 ตำลึง จนกระทั่งมีผู้เข้าใจว่าศิษย์เซนยังไม่ยอมตกลงใจขายก้อนหิน เป็นเพราะยังไม่ได้ราคาเหมาะสม จึงเสนอให้ตั้งราคาขึ้นมาเองตามใจชอบอย่างไม่อั้นเลย ว่าจะขายที่ราคาเท่าไหร่ ศิษย์เซนได้แต่อธิบายต่อผู้คนที่สนใจซื้อก้อนหินว่า ตนทำตามคำสั่งของอาจารย์ มิอาจขายก้อนหินออกไปจริงๆได้ จากนั้นจึงเดินทางกลับวัด พร้อมทั้งบอกอาจารย์เซนว่า ตอนนี้ราคาของก้อนหินพุ่งขึ้นไปถึงหลักสิบหมื่นตำลึงแล้ว เมื่ออาจารย์เซนฟังจบจึงกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้วที่ข้าไม่อาจสั่งสอนเจ้าได้ ว่าชีวิตมีคุณค่าเพียงใด ก็เพราะนั่นจะเป็นการตีราคาชีวิตของเจ้า โดยผ่านมุมมองภายนอก ไม่ต่างจากการตีราคาก้อนหิน ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว คุณค่าของมนุษย์ทุกคน ล้วนต้องกระจ่างอยู่ภายในจิตใจของคนผู้นั้นเอง จงมีสายตาแหลมคม ดังนักค้าเพชรพลอยเสียก่อน จึงจะสามารถเห็นซึ่งถึงคุณค่าที่แท้จริงของคนเรา ปัญญาเซน มนุษย์ทุกคนล้วนมีคุณค่าอยู่ในตัวตน จงตระหนักในคุณค่าแห่งตน ยอมรับตนเอง ฝึกฝนตนเอง ให้ช่องว่างกับตัวเองได้เติบโต ทุกคนล้วนสามารถกลายเป็นสิ่งมีค่าอันประเมินมิได้ ทุกขวากหนาม ทุกความเจ็บปวด ทุกความพ่ายแพ้ ล้วนแล้วแต่มีความหมายอย่างยิ่งต่อชีวิตของคนเรา หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ